ข้อมูลที่บอกว่าประชากรไทย 1 คนสามารถผลิตขยะอาหารได้ถึง 146 กิโลกรัมต่อปีนะคะ ใกล้เคียงความจริงมากหรือว่าอาจจะน้อยกว่าความเป็นจริงไปซะด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในบริบทผู้ผลิตอาหาร หรือเราเป็นคอน sumer ที่มีการจับจ่ายได้อย่างคล่องตัวค่ะ มีความเป็นไปได้ที่จะผลิตขยะอาหารมากกว่า 150 กิโลกรัมอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ แล้วก็สื่อสารองค์กรของ Scholars of Sustenance ประเทศไทยค่ะ หรือว่า SOS นะคะ ในส่วนของมูลนิธิ SOS ประเทศไทยนะคะ เราเป็นมูลนิธิกอบกู้อาหารแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ เป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่มุ่งเน้นในการลดปริมาณขยะอาหารนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ก็ลดความหิวโหยของกลุ่มเปราะบางในประเทศด้วยเช่นกันค่ะ ก่อตั้งโดยผู้ก่อตั้งของเราชื่อคุณโบโฮมกรีนค่ะ ก็ปัจจุบันมีสาขาทั้งหมด 4 สาขาค่ะ กรุงเทพนะคะ หัวหินเชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ตค่ะ ตัวโครงการรักอาหารหรือว่าโครงการ Food Rescue นะคะ เป็นอีกหนึ่งโครงการเลยที่เฟยคิดว่าสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เป็น core program ของ SOS เลยอะค่ะ ก็คือการที่เราออกไปกอบกู้อาหารส่วนเกินที่ partner เหรอคะหรือว่าผู้บริจาคของเราอะค่ะ ขายไม่หมดขายไม่ทัน ผลิตออกมามากเกินไปนะคะ หน้าที่ของ SOS ก็คือการส่งรถตู้เย็นค่ะไปรับอาหารเหล่านี้มานะคะ เราก็นำอาหารเหล่านี้ค่ะนำไปส่งในชุมชนที่เป็นชุมชนที่เราเรียกว่ากลุ่มเปราะบางนะคะ มีตั้งแต่ชุมชนแออัดสถานสงเคราะห์บ้านเด็กกำพร้าต่างๆนะคะ ที่มีความต้องการทางอาหาร หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการเข้าไม่ถึงอาหารที่มีคุณภาพค่ะสำหรับกระบวนการการทำงานของ FRA หรือว่า Food Rescue Ambassador ของ SOS อะค่ะ เราจะมีแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า Food Warrior Application ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่เรา develop แล้วก็ใช้กันภายในองค์กรนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้พิทักษ์รักอาหารของเราอะค่ะ ออกไปกอบกู้อาหารเก็บข้อมูล แล้วก็นำส่งข้อมูลให้กับผู้บริจาคได้อย่างง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับ SOS นะครับ รู้สึกว่า SOS เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงครับ มีความจริงจังและก็จริงใจในการช่วยเหลือชุมชน จะเห็นได้ว่า SOS เนี่ยค่อนข้างกล้าที่จะลงไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าอธิบายให้ชัดเจน แล้วก็มีความมาอย่างสม่ำเสมอเรื่อยๆครับ เป็นทีมงานที่ค่อนข้างดีครับ การร่วมงานของตลาดสีมุมกับ SOS นะครับ ตอนแรกเลยเราก็ได้ฟังคอนเซปต์ของ SOS ก่อนว่าเขาต้องการที่จะเป็นผักแบ่งปัน เอาผักที่ขายไม่หมดเนี่ยเอาไปให้กับชุมชน ทีนี้เราก็เลยมีการลงพื้นที่สำรวจร่วมกันครับ การตั้งเต็นท์เหมือนเป็นจุดรับบริจาค แต่ว่าก็จะเป็นไม่ได้เชิงบริจาคจะเป็นเหมือนให้พ่อค้าแม่ค้าขายไม่หมดเอามาวางตรงนี้นะ แล้ว SOS ก็มารับดูแลต่อไปครับ ก็จะใช้วิธีการนี้ต่อมาเรื่อยๆครับ
แรก ๆ เลยเนี่ยมันจะมีแพลตฟอร์มอะค่ะที่ SOS เนี่ยให้เราอะกรอกว่าเราอะมีผู้เดือดร้อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย SOS เอาไปวิเคราะห์ว่าชุมชนเราเนี่ยมีความเดือดร้อนแค่ไหนอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องของการ safety อาหารมูลนิธิเองก็บอกกับเราอะนะคะว่าบางอย่างเนี่ยก็จะใกล้หมดอายุ ซึ่งเราเองเราก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรู้ว่าควรที่จะเก็บไปบริโภคได้เลย หรือว่าอาจจะเก็บได้สัก 2-3 วันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่ได้อาหารบริจาคมาเนี่ยเราพยายามส่งต่อให้เร็วที่สุดอะค่ะ เพื่อเขาก็จะไปบริโภคได้ทันทีแล้วมันก็จะไม่มีขยะอาหาร ที่เราไปรับบริจาคมา ค่ะรีบส่งต่อค่ะเรื่องนี้เรื่องแรกที่เราจะไม่เก็บอาหารที่เราได้รับบริจาคมาไว้เราส่งต่อทันทีอะค่ะ
สำหรับเป้าหมายของ Scholars of Sustenance นะคะก็คืออันดับแรกเลยนะคะเราต้องการที่จะลดปริมาณขยะอาหารนะคะให้มีปริมาณน้อยลงที่สุดนะคะถึงแม้จะไม่เป็นศูนย์แต่ก็อยากให้ทุกๆองค์กรภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะมาร่วมกันกับเรานะคะในการบริจาคอาหารส่วนเกินของท่านเพื่อช่วยเหลือชุมชนที่เขาเข้าไม่ถึงอาหารแล้วก็เป้าหมายที่2นะคะก็คือการสร้างความเท่าเทียมกันทางด้านอาหารนะคะเพราะว่า อย่างที่ทุกคนทราบการอาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหนนะคะอาชีพหรือเพศหรือนับถือศาสนาอะไรก็ ควรที่จะได้รับสิทธิ์ที่จะเข้าถึงอาหารที่มีประโยชน์อย่างเท่าเทียมกันนะคะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งใน mission ของ SOS ค่ะ
ถ้ามีมูลนิธิแบบ SOS อะไปกอบกู้อาหารมาแล้วส่งต่อให้กับชุมชนหรือผู้ด้อยโอกาสเยอะๆเนี่ย ขยะอาหารน่ะมันก็จะได้รับการ ดูแลมากขึ้นนะคะ
ในตัวของเป้าหมายของการบริจาคครับทางสี่มุมเมืองต้องการที่จะบริจาคให้ได้มากที่สุดแหละเพราะรู้สึกว่าตัวของอาหารที่ให้กับ SOS ไปมันคือของดีนะครับมันเป็นของที่เอาจริงๆเพิ่งตัดมาจากฟาร์มไม่เกิน 24 ชั่วโมงหรอกประเด็นคือว่ามันขายไม่หมดมากกว่าเนื่องจากวิถีของตลาดและบางที demand supply มันอาจจะไม่ตรงกันแล้วของมันเหลือทิ้งอะไรที่เรารวบรวมให้ได้เรากระจายให้กับชุมชนได้หมดเลย
สำหรับมูลนิธิ SOS นะคะก็ เราเป็น องค์กรเล็กๆนะคะที่ทำเรื่องใหญ่ๆนะคะให้กับประเทศนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ไว้ใจ SOS แล้วก็ร่วมกันกับ SOS ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมกับเราค่ะมูลนิธิ SOS แล้วก็ทีมงานของพวกเราทุกคนนะคะก็สู้ๆนะคะทำกันมาจนถึงตอนนี้ได้เป็นระยะเวลา 8 ปีก็เป็น 8 ปีที่มีความหมายมากๆแล้วพี่ก็เชื่อว่า ทุกคนได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของประเทศเรานโยบายต่างๆที่ให้ความสนใจกับปัญหาที่เราทำมากขึ้นพี่ก็ยินดีกับทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณในทุกๆพลังของทุกคนเลยค่ะ